สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีวิธีการต่อใช้งานนะครับ ของตัว Receiver กับตัว Arduino มาฝากนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเอาครับตัวเนี่ยครับ รีโมท อาร์ ซี นะครับ แล้วก็จะมา control ร่วมกับตัว Arduino นะครับ ในการสั่งการทำงานต่างๆ หรือเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตามนะครับผม เดี๋ยวดูคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการต่อแล้วก็วิธีการเขียนโปรแกรมเพื่ออ่านค่าตัว Receiver นะครับผม อันดับแรกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอแนะนำอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก่อนนะครับ ผมใช้เป็นรีโมท สี่ Channel ตัวนี้นะครับสำหรับรถ อาร์ ซี นะครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้เลย มีปุ่ม control ต่างๆ แล้วก็มีตัว Receiver นะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ แล้วก็ตัวบอร์ด Arduino นะครับ ผมใช้เป็น Arduino Nano นะครับ ใช้กับบอร์ดเสริมนะครับ ตัวล่างนี้นะครับ ใหญ่ๆนี่นะครับ เพื่อให้ต่อพอร์ตง่ายๆขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวโปรแกรมที่จะใช้เขียนนะครับ ผมใช้เป็นตัว Arduino ไอ ดี อี นะครับผม ให้เราเข้าไปที่ Help นะครับ แล้วก็ Reference นะครับ search หาข้อมูลไปเลยนะครับ ว่าเป็นตัว อ่า นี่ครับ Receiver นะครับ หาไปเลยปึ๊บ แล้วก็มันจะขึ้นมานะครับว่าเป็น อาร์ ซี Receiver Arduino Reference นะครับผม แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันก็จะมี library ของเขาอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ library ล่าสุดอยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง นะครับ มันก็จะอ่านอ่านสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม จาก อาร์ ซี นะครับผม สามารถใช้ได้สูงสุด แปด ช่องสัญญาณนะครับ ทีนี้เราก็ใช้นี่แหละครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดต library กันเลยครับ นี่ครับ เราเข้าไปที่ Include Library นะครับ แล้วก็ Manager Library นะครับ ขอสักครู่นะครับ นี่ครับ Manager Library แล้วเราก็ search เลยครับ เมื่อกี้แหละครับ อาร์ ซี Receiver ครับผม search ปุ๊บเลยครับ แล้วก็มาจะขึ้นมาแล้วครับ เราก็ดูที่เป็น อาร์ ซี Receiver เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ผม install ไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ install ก็กด install ได้ตรงนี้เลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปที่เนี่ยครับ example แล้วก็เลื่อนมานะครับ น่าจะอยู่ล่างๆสุดเลยครับ เป็นตัว library ที่เราเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ นี่ครับ แล้วก็เปิดตัว อาร์ ซี Map เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาใช้ include เป็น อาร์ ซี receiver dot h เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็มีอธิบายไว้ว่าเนี่ยครับใช้ได้ถึง แปด channel เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเราจะกำหนดขาที่เราจะใช้ขาไหนของตัว Arduino นะครับ เราก็ใส่ไปเลยมันก็จะเรียงกันนะครับ อย่างเช่นขา เราต่อขา Channel ที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับของรีโมทนะครับ ถ้าเราใส่ไว้อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ขาที่สองเนี่ยก็จะรับค่าจาก Channel ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ขาที่สามก็จะรับ Channel ที่สองนะครับ ขาที่สี่ก็จะรับค่าจาก Channel ที่สาม ขาที่ห้าก็จะรับค่าจาก Channel ที่สี่ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวอ่านค่าก็มีแค่ตรงนี้นะครับ receiver set min max ตรงนี้นะครับผม ดูบอร์ดก่อนนะครับ เราจะต่อเป็นตามนี้เลยครับ ของผมเป็นตัวที่มีทั้งหมด สี่ Channel นะครับ ก็คืออันนี้หนึ่งครับ สอง แล้วก็ สาม สี่ รวมทั้งหมด สี่ Channel นะครับ ตามนี้เลยครับ มันจะมี สี่ Channel อย่างนี้นะครับ ผมจะลองต่อทั้งหมดเลย ก็จะใช้ขาที่ สอง สาม สี่ ห้า เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ เราไปต่อกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับผม เราก็ในตัว receiver ก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นสัญขาไหนเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็นี่ครับ Channel ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ขาแรกนี่เป็นลบ ขาที่สองนี่เป็นบวกนะครับ แล้วก็ขาที่สามนี่เป็นสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสัญญาณทั้งหมดก่อนนะครับ ก็คือผมจะเสียบสาย jumper นะครับ เสียบไปทั้งสี่ช่องเลยครับ ในส่วนของขาสัญญาณนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่ครับ เราก็ไปเข้าขาที่เราเขียนไว้นะครับ ที่ตามตัวอย่างนะครับ ก็คือ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ขาที่สองครับ สอง เป็นฝั่งดิจิตอลนะครับ สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า เดี๋ยวใส่เรียงกันไปเลยนะครับผมอ่า เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือต่อเฉพาะของตัวสายสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเรียงกันไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องต่อไฟเลี้ยงไปยัง receiver ด้วยนะครับ ต่อต่อไฟเลี้ยงจากบอร์ดไปยัง receiver ด้วยนะครับ หรือในการใช้งานจริงนะครับ เอาไฟจาก receiver เข้ามาที่บอร์ดก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ นี่ผมจะต่อบวกลบตรงนี้นะครับ ห้าโวลต์นะครับ เนี่ยครับ บวกลบ อ่า กาวกับ ห้าโวลต์นะครับ ห้าโวลต์เป็นสีแดงนะครับ อ่า นี่ครับ ต่อเรียบร้อยครับ ไฟลบ ไฟบวกนะครับ ครับทีนี้เราก็เสียบสายสำหรับ ที่จะ burn โปรแกรมเข้าไปนะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ ก็ ก็จะมีไฟขึ้นทั้งสองที่นะครับ เพราะว่าเราต่อไฟถึงกันหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ burn นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม เราก็เปิดหน้าต่าง Serial Port ขึ้นมานะครับ ตอนนี้อย่างเราไม่ได้เปิดตัว รีโมทนะครับ เราก็เปิดตัวรีโมทเลยครับ อ่าครับ ตอนนี้ค่าพุ่งขึ้นมาแล้วครับ แถวแรกเป็น Channel ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ แถวที่สองนี่เป็น Channel ที่สองนะครับ แล้วก็แถวที่สามเป็น Channel ที่สาม แล้วก็แถวที่สี่เป็น Channel ที่สี่ครับ กด Channel ที่สี่ เห็นไหมครับ มันก็จะอ่านค่าได้แล้วครับ ก็คืออยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า แล้วก็พอกดปุ๊บ กลายเป็นลบสองนะครับ ก็ปล่อยนะครับ ของ Channel ของรีโมทตัวนี้ครับ Channel ที่สี่ครับ กดติดแล้วก็ปล่อยดับนะครับ อย่างนี้ครับ ส่วน Channel ที่สามนะครับ ก็กดปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็นลบเลยครับ Channel ที่สามการทำงานของมันคือกดติดกดดับนะครับ กดอีกทีนึงมันก็จะกลับมาเป็น เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ กดปุ๊บทีนึง ก็จะเป็นลบสองยาวเลยครับ แล้วก็กดอีกทีนึงเป็น เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัว Channel ที่สามนะครับ คือ ตัวคันเร่งตรงนี้นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ มันจะอยู่กึ่งกลางนะครับ ก็คือประมาณ สี่สิบห้า นะครับ เรากดคันเร่งไปมันก็จะอ่านไปถึงที่ เก้าสิบสี่ นะครับ แม็ก เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ลงมาติดลบสองนะครับ แล้วก็ Channel ที่หนึ่งนะครับ เป็นของพวงมาลัยเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูค่าค่าตรงกลางตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วเราก็ลองหมุนไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ จนสุดที่เจ็ดนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปด นะครับ แล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งครับ ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนไปสุดที่ ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม ก็สามารถเอาไปเขียนโปรแกรมต่อได้อย่างสบายเลยครับ เวลาเราจะเขียนโปรแกรมใช้งานต่อเราก็ สั่งไปเลยครับ ถ้า Channel หนึ่งมีค่า เท่านี้เท่านี้นะครับ จะให้ทำอะไรนะครับ Channel สองมีค่าเท่านี้เท่านี้จะให้ทำอะไร แค่นี้ง่ายเลยครับ ก็ไปเขียนโปรแกรมสำหรับการควบคุม อ่า control ต่างๆ ตามโปรเจกต์ที่เราจะทำนะครับผม